มาถึงอันดับที่ 2 เป็นของก๋วยเตี๋ยวต่างๆแล้วครับที่มีประวัติมาอย่างยาวนานตั้งแต่สมัยจอมพลป.พิบูลสงครามที่สนับสนุนให้คนไทยหันมากินก๋วยเตี๋ยวช่วยเศรษฐกิจของชาติจากนั้นนะครับคนไทยก็เลยยึดเอาก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเป็นอาหารประจำชาติรองจากข้าวไปเลยนะครับ
เมื่อนึกถึงก๋วยเตี๋ยวนะคะ Pam ก็จะนึกถึงก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะคุณผู้ชมและก๋วยเตี๋ยวเรือก็ต้องเป็นชามเล็กแล้วก็ราคาถูกด้วยนะคะและร้านที่ Pam จะพามานะคะนั่นคือร้านป๋ายักษ์ค่ะร้านนี้นะคะที่นั่งเยอะมากค่ะและร้านก็ใหญ่มากเลยนะคะเขามีอยู่2โซนค่ะมีโซนธรรมชาติแล้วก็โซนแอร์
จะมากินก๋วยเตี๋ยวเรือก็จะมาที่ร้านนี้ตลอด ก็มันอร่อยอะค่ะ ก็เลยทานได้เรื่อยๆอะค่ะ
รวดเร็วรวดเร็วมาก
ราคาโดนใจค่ะ
เลิกเรียนเสร็จก็จะมากินอย่างเงี้ยค่ะ อร่อย คือรสชาติของเขามันจะเข้มข้นนะคะ
เคยกินเยอะสุด 30 กว่าชาม
อ๋อ หนูก็เคยทานมากสุดอะค่ะจะประมาณ 30 ชามอะค่ะ
เคยกินมากสุดต่อคนก็ประมาณหลักสิบขึ้นไปครับ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นค่ะต้องขอถามก่อนเลยค่ะว่าร้านนี้มีความเป็นมายังไงคะ
ขายมา 40 ปีแล้วขายมาชามละบาทตอนนี้ขึ้นมาชามละ10
มีความเป็นเอกลักษณ์ยังไงบ้างคะที่ทำให้ลูกค้าติดใจแล้วก็กลับมากินเรื่อยๆ
คือเราใช้เครื่องปรุงแบบอย่างเกรด A นะฮะทั้งหมดทุกอย่างเราทำเองหมดคิดว่าเราขายอีกนานไม่ได้ขายแค่วันเดียวเลิก
จุดเด่นร้านนี้มีอย่างอื่นอีกไหมคะ
ก็มีพวกโปรโมชั่นต่างๆนานา1โต๊ะทาน 20 ชามได้น้ำอัดลมขวดลิตรฟรี1ขวดไม่ถึง 20 ชามกิน 150 บาทแล้วก็แจกบัตรซึ่งบัตรนี้จะมาใช้วันหลังได้ได้กินน้ำอัดลมขวดลิตรฟรีสถิติสูงสุดนิสิตจุฬาทำไว้9คน247 ชาม
งั้นเดี๋ยวช่วยลวกให้หนูหน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวรอชิมเลย ค่ะ พี่คะแป๊บหนึ่งได้ไหมคะขอแบบจับเวลาหน่อยได้ไหมคะมันเร็วมาก1 2 3เริ่มค่ะ5 วิอ่ะ
ต้องขอบอกเลยนะครับว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป๋ายักษ์ร้านนี้นะครับเขารวดเร็วทันใจจริงๆเลยล่ะครับบริการเอาใจลูกค้าแบบสั่งปุ๊บได้ปั๊บส่วนความอร่อยก็ไม่ต้องห่วงเลยครับร้านนี้เขาระดับตำนานเลยจริงๆครับรสชาติที่เข้มข้นไม่ต้องปรุงเพิ่มให้เสียเวลาเห็นชามเล็กๆแบบนี้นะครับเขาก็ใส่ใจในรายละเอียดทุกขั้นตอนนะครับดูได้จากนี่เลยครับ เอาน้อง Pam ครับทานขนาดนี้ไม่ห่วงอ้วนกันเลยใช่ไหมล่ะครับน้อง Pam
คุณผู้ชมคะอร่อยมากๆแล้วก็รสชาติเข้มข้นเหมาะสมกับชามเล็กแล้วก็ราคาเพียงแค่10 บาทเองค่ะซึ่งจุดเด่นของร้านนี้นะคะก็คือความรวดเร็วค่ะใครที่แวะมาแถวนี้นะคะก็อย่าลืมมาทานร้านนี้กันนะคะและที่สำคัญค่ะนอกจากที่เขาจะมีก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะเขาก็ยังจะมีหมึกกรอบค่ะมีเกี๊ยวด้วยนะคะมีเย็นตาโฟแล้วก็ยังจะมีเกี๊ยวทอดด้วยค่ะยังไงใครที่มานะคะก็แวะมาทานร้านนี้เลยรับรองว่าเด็ดแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ
และก็มาถึงเมนูอาหารที่ครองใจคนไทยมากที่สุดเป็นอันดับที่ 1 ส้มตำไก่ย่างจานนี้นี่เอง ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ไฮโซไฮซอคนงานยันเศรษฐีต่างๆก็ชื่นชอบความแซ่บอีหลีของส้มตำไก่ย่างกันทุกคนละครับเรียกว่าเป็นเมนูสามัคคีไม่มีการแบ่งชนชั้นจะสั่งแบบพริก1เม็ด2เม็ดหรือจะใส่โลดแบบไม่ยั้งเลยก็ได้นะครับก็แล้วแต่ความกล้าเฉพาะตัวของแต่ละคนนะครับแต่ที่แน่ๆกินแล้วฟินฝุดๆจุงเบย
และร้านอันดับหนึ่งนะคะของอาหารริมทางอย่างส้มตำไก่ย่างจะเป็นร้านธรรมดาก็ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าร้านนี้นะคะเขามีดีกรีค่ะ เป็นแชมป์นะคะ ส้มตำของประเทศไทย อยู่ที่ตลาดอตกมีชื่อร้านว่าสุดใจไก่ย่างค่ะ มาหาป้าสุดใจอะค่ะ
ปลาอยู่นี่ครับ
อ๋อเหรอคะ สวัสดีค่ะป้าสุดใจ ร้านนี้เนี่ยทำได้ข่าวมาว่าได้แชมป์
จ้ะ
มันเป็นแชมป์อะไรยังไงคะป้า
แชมป์ <coughs> ส้มตำค่ะราชภัฏจันทร์เกษมเนี่ยเปิดแข่งขันชิงแชมป์
อ่าค่ะ
เขาก็เชิญป้าไปค่ะ
อ๋อ
ทั้งหมด86ทีมด้วยกันตอนแรกก็แข่งขันตำส้มตำไทยเขาตั้งชื่อว่าครกเดียวหลงพอตำเสร็จแล้วก็เขาก็แข่งขันส้มตำปูอีก
ค่ะ ค่ะ
พอดีป้ามีปูไปก็เลยแข่งเขาก็ได้ทั้งสองอย่างเลยค่ะ
ที่หนึ่งทั้งสองอย่างเลยเหรอคะ
ที่หนึ่งทั้งสองอย่างดีใจมาก
ค่ะ แล้วได้ปีไหนคะป้า
2533ค่ะครั้งแรกในประเทศไทยที่มีการแข่งขันส้มตำ
ครั้งแรกที่แรกแล้วก็ที่หนึ่งด้วย
จ้ะ
ทราบว่าร้านนี้เปิดมานานหรือยังคะ
30 ปีแล้วค่ะเราทำอะไรแบบใช้แต่ของที่ดีอ่ะนะของที่เราใช้เราจะไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ
ลูกค้า30 ปีนี่ไม่ทิ้งป้า
ค่ะ Pam เริ่มอยากจะชิมแล้วค่ะ
ได้ค่ะ
อยากจะลองชิมดูซิว่าฝีมือแชมป์เนี่ยรสชาติจะเป็นยังไง
จ้ะเดี๋ยวป้าจัดให้ค่ะ
ได้ไหมคะ โอ้โห คุณป้าคะอาหารเต็มโต๊ะเลยค่ะ อันนี้ใช่ไหมคะที่เป็นส้มตำที่ได้แชมป์มา
ค่ะ ใช่ค่ะมีส้มตำปูค่ะแล้วก็ส้มตำไทย
อยากทราบว่าคุณป้ามีเคล็ดลับต่างจากที่อื่นยังไงคะ
ก็เรื่องวัตถุดิบของเราเนี่ยนะมันต้องให้ตามตรงที่เราต้องการปูเราก็ต้องใช้ปูดองเองพริกขี้หนูต้องใช้พริกขี้หนูสวนมะละกอก็ต้องใช้ของดำเนินน้ำตาลก็ต้องสั่งทำจากอัมพวาน้ำปลาก็ต้องใช้ของระยองมะนาวก็ต้องใช้มะนาวบ้านแพ้ว
ค่ะ แล้วก็มารวมกัน ไอ้ที่ต้องใช้ของที่นั่นของที่นี่คือรสชาติมันแตกต่างนะคะ หรือว่ายังไง
คือถ้าเราไปเอาอย่างอื่นมาผสมแล้วมันจะไม่ได้ตรงกับที่รสชาติที่เราทำอยู่คือเราทำมาตั้งแต่ต้นแล้วอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
นอกจากวัตถุดิบที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพอย่างที่คุณป้าสุดใจได้บอกไปแล้วนะครับเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งที่ป้าสุดใจแอบกระซิบมาด้วยก็คือที่นี่เขาใช้ครกหินในการตำส้มตำกันนะครับมีดีตรงที่น้ำหนักที่เหมาะกับการตำทำให้เส้นของมะละกอไม่เละและเครื่องปรุงก็ยังคลุกเคล้ากันได้เป็นอย่างดีครับรสชาติจึงกลมกล่อมครบรสเปรี้ยวเค็มหวานน้อยและก็เผ็ดถึงใจจริงๆเลยนะครับสมกับดีกรีความเป็นแชมป์ส้มตำอย่างที่เห็นกันอยู่นี่แหละครับ
พอพูดถึงส้มตำแล้วทีนี้แพมอยากจะรู้ค่ะไก่ย่างค่ะไก่ย่างมันต้องมาคู่กับส้มตำถูกไหมคะ
จ้ะ
ทีนี้ไก่เนี่ยเราใช้ไก่แบบไหนคะ
ไก่ย่างไก่ทอด ก็เอามาจากโน่นเขาสวนกวางค่ะ
เขามาส่งแล้วเราหมักเองหรือว่ายังไงคะ
แล้วหมักเองค่ะหมักเอง
และไก่ย่างที่นี่ก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับเป็นไก่ที่สั่งมาจากเขาสวนกวางเลยเมื่อนำมาหมักด้วยเครื่องสูตรเด็ดของร้านย่างไฟปานกลางอย่างสม่ำเสมอตลอดการย่างจึงทำให้ได้ไก่ที่มีสีเหลืองน่ารับประทานกลิ่นก็หอมหวนชวนให้ลองครับและยิ่งเมื่อได้นำมาทานกับส้มตำดีกรีแชมป์ด้วยแล้วก็โอ้โหต้องบอกว่าเอาใจไปเลยครับคุณป้าสุดใจ
คุณป้าช่วยฝากร้านนี้กับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ป้าก็ขายอยู่ที่ตลาดอตกนี่30 ปีแล้วนะคะ
ค่ะ
ถ้ามาจากทางเกษตรนะคะตรงมาก็มาถึงตรงนี้เลี้ยวเข้าถนนกำแพงเพชรเลยค่ะเจอพอดีตลาดอตกค่ะ
ก็คือว่าอยู่ตรงประตู 3 ของตลาดอตกนั่นเองนะคะวันนี้ต้องขอบคุณป้ามากเลยนะคะ
จ้ะจ้ะจ้ะ จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ขอบคุณค่ะ และแพมนะคะก็ได้พาคุณผู้ชมค่ะตะเวนหา10 อันดับอาหารรถเข็นที่คนไทยโปรดปรานมากที่สุดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะและคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการ Food Diary by CP กันได้ที่ www.facebook.com/fooddiarybycp ค่ะครั้งหน้านะคะแพมจะพาคุณผู้ชมไปเปิดบันทึกเรื่องราวหน้าต่อไปกันที่ไหนต้องรอติดตามชมวันนี้เวลาหมดลงแล้วสวัสดีค่ะ